หรือ cotton bud เป็นสิ่งที่หลายคนใช้เป็นประจำครับ แต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อได้รับแชร์บอกว่า ระวังใช้ก้านสำลีแคะหูอันตรายกว่าที่คิด อาจทำลายเยื่อแก้หู ใครทำอยู่ต้องเลิกเดี๋ยวนี้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ ผมจึงเดินทางไปสอบถามจากอาจารย์แพทย์โรงพยาบาลศิริราชห้ามใช้ก้านสำลีแหย่เข้าไปในหูจริงไหมครับ
จริงค่ะ ปกติเนี่ยช่องหูคนเราสามารถขับขี้หูออกมาได้เอง ในกรณีที่เราใช้ไม้พันสำลีเข้าไปปั่นช่องหูเนี่ย นอกจากขี้หูโดนดันเข้าไปข้างในแล้ว มันอาจจะยังทำให้เกิดแผลภายในช่องหูชั้นนอกนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อได้
แพทย์ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็ย้ำเช่นเดียวกัน
จริงนะครับขี้หูเนี่ยมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับมันยังช่วยป้องกันแมลงอะไรต่างๆเข้าไปด้วยนะครับทีนี้การใช้ก้านสำลีเข้าไปเคลียร์ออกเนี่ยนอกจากจะไม่ออกแล้วนะครับมันยังดันขี้หูเข้าไปแพ็คแน่นอยู่ข้างในด้วยนะ
สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
จริงค่ะ สามารถแชร์ได้ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยควรที่จะแชร์ต่อได้นะครับ